ไก่เป็นตัวแทนของคนทำออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยการจะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ไก่เชื่อว่าไม่ว่าวันนี้เราจะจบหรือไม่จบอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นความรู้ที่ใหม่เพียงแค่ว่าวันนี้ค่ะเรามีใจที่อยากที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆไหมก็แค่ว่าเข้ามาศึกษาเท่านั้นเองไก่เชื่อว่าทักษะค่ะทุกคนสามารถฝึกได้ไม่ว่าจะจบป.4 นะคะหรือไม่จบหรืออาจจะจบด็อกเตอร์ก็ดีไก่เชื่อว่าเส้นทางตรงนี้ค่ะสิ่งที่เราจบมาไม่สามารถเอามาใช้ได้นะคะมันเป็นความรู้แบบเฉพาะนั่นเองแต่ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่เข้ามาเรียนศึกษาได้
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะอาจยังไม่รู้ว่าจะจัดการชีวิตยังไงอาจจะไม่มั่นใจกับการที่เราจะมีอาชีพที่2หรือที่3อาจจะไม่มั่นใจในอินดีมบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหม
ในส่วนของการที่จะเข้ามาศึกษาว่าเอ๊ะหลอกลวงหรือเปล่านะคะของจริงไหมในสิ่งที่ไก่มาแชร์ในวันนี้นะคะไก่มั่นใจได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ไก่นะคะเดินทางมาสู่ทุกวันนี้ค่ะมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วก็ทำได้นะคะแล้วก็ส่งต่อได้จริงๆก็ตอนนี้ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะในการที่จะมีรายได้กระเป๋าที่2 3 4ทำงานประจำอยู่ก็ดีเจ้าของธุรกิจก็ดีแม่บ้านก็ดีช่องทางออนไลน์ตรงนี้เราเปิดให้มาเรียนรู้ศึกษาก่อนถ้ามาศึกษาแล้วมองว่ามันไม่ใช่แนวทางของเราก็ไม่เป็นไรก็แค่ว่าได้เรียนรู้นะคะเครื่องมือออนไลน์ของเราไปปรับใช้ได้
ก็สำคัญคือเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องจ่าย
ใช่ค่ะ
เอาให้มั่นใจแล้วค่อยจ่าย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ซื่อๆ
ค่ะ
ก็ชอบก็เดินต่อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรสำคัญที่สุดคือขอให้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอให้มีใจขอให้เปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรออนไลน์ที่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่สำคัญสุดขอให้มีใจที่สำคัญในการเปิดโอกาสให้กับตัวเองและนี่ฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะฮะเกี่ยวกับอินดีมนะครับชอบไม่ชอบไม่ว่าอะไรขอความคิดเห็นได้สำคัญที่สุดนะฮะขอให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองเพราะตอนนี้และโอกาสต่อๆไปอาชีพที่2ธุรกิจที่3กิจการที่4เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเราทุกๆคนฮะชอบสิ่งไหนก็ไปค้นหาสิ่งนั้นฮะสำคัญที่สุดก็เหมือนที่ครูไก่บอกคือเปิดโอกาสหาความรู้แล้วก็เปิดสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูไก่มากๆเลยนะครับครับมาหาเรา
ใช่ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณพี่ก้องเช่นกันค่ะ
ครับ